เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยซึ่งพบว่าสารให้ความหวานเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเป็น โรคหัวใจวายได้นะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลนะครับ หรือว่าสยสในช่วงรู้กินรู้ใช้ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่ชื่อเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ชื่อเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับส่วนทาง YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับสองช่องทางด้วยกันก็สามารถส่งคำตอบกลับมาในรูปแบบของ Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับโดยธนาคารจะ คิดดอกเบี้ยในช่วงเก้าเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า นะครับส่วนวงเงินสินเชื่อนั้นจะมีวงเงินทั้งหมดสิบล้านบาทด้วยกันตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับซึ่งธนาคารจะให้วงเงินจำนวนสิบล้านบาทนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ในช่วงเก้าเดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ เก้าเดือนแรกที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า เนี่ยนะครับคำถามคือสินเชื่อ จี เอส บี เอ่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนี้นะครับจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเกิดเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปีนะครับซึ่งจะเปิดให้ออมเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับโดย การนับอายุเนี่ยจะนับตามปีพุทธศักราชนะครับแล้วก็ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสี่ ต่อปีหรือว่าถ้าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ สามจุดสามสี่ นะครับซึ่งการ ได้รับดอกเบี้ยนั้นได้รับแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทแต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ สนใจสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการฝากเงินผ่านช่องทางของธนาคารออมสินสามช่องทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย ช่องทางแรกเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที ช่องทางที่สองเป็น ไลน์ Official จี เอส บี Society นะครับแล้วก็ช่องทางที่สามเป็นแอปพลิเคชัน MyMo หมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ธกส ชุดถุงเงินซึ่งจะเปิดให้ออมในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับจำนวน รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ล้านหน่วยแบ่งเป็นหมวดต่างๆสิบหมวดนะครับหมวดละสิบล้านหน่วยด้วยกันวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนล้านบาทนะครับโดยจะมีอายุในการออมนานสามปีด้วยกันเมื่อออมจนครบกำหนดแล้วเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยกลับคืนมาหน่วยละหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับหรือว่าคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยก็จะตกร้อยละ ศูนย์จุดหกสามสาม นะครับ ในระหว่างที่ออมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวนเก้าร้อยรางวัลทุกเดือนนะครับจำนวนสามสิบหกครั้งและเมื่อฝากจนเต็มวงเงินยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลพิเศษเป็นมูลค่ารางวัลละหนึ่งล้านบาทปีละหนึ่งครั้งนะครับในเดือนพฤศจิกายนรวมทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน รวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้นเป็นจำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับโดยจะมีการจับรางวัลทุกๆวันที่สิบหกของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมนะครับซึ่งจะออกรางวัลในวันที่สิบเจ็ดมกราคมผู้ที่สนใจก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากและก็ขึ้นทะเบียนสลากได้ที่เคาน์เตอร์ธกสทุกสาขานะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพและเพิ่มความสะดวกสบายในการซื้อสลากครั้งต่อไปแบบง่ายๆบนมือถือก็จะเปิด รับฝากสลากผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะครับ ส่วนการเปิดรับฝากผ่านเคาน์เตอร์ธกสทุกสาขาทั่วประเทศจะเปิดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปส่วนการออกรางวัลครั้งแรกก็จะออกวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้รายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงจากสถานีศรีรัตน์ถึงเมืองทองธานีเป็นความคืบหน้าจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปรากฏว่ามีความคืบหน้าด้านงานโยธาไปแล้วร้อยละ หกสิบสามจุดแปดหนึ่ง มีความคืบหน้าด้านงานระบบรถไฟฟ้าร้อยละ สี่สิบสี่จุดหกเจ็ด นะครับแล้วก็มีความคืบหน้าในภาพรวมร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ด้วยกันซึ่งตามแผนงานเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในส่วน ส่วนอีกโครงการหนึ่งเป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับมีความคืบหน้าของงานโยธาโดยรวมไปแล้ว ร้อยละ สามสิบสามจุดแปดสอง ด้วยกันซึ่งตามแผนงานเนี่ยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของผลการศึกษาซึ่งพบว่าสารให้ความหวานนี่มีอาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจหรือว่าสโตรกด้วยก็ได้นะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลหรือว่าสยสนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ สารให้ความหวานคืออะไรคุณหมอ
ก็เป็นสารที่เราใช้ทดแทนน้ำตาลนะ
ไม่ใช่น้ำตาลเทียมใช่ไหมฮะ
ก็มีเยอะแยะเลย ก็ทำนองนั้นแหละเช่นแอสปาร์เตม
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไซลิทอล อิริทริทอล พวกนี้มันจะผสมหมด
ครับครับ
ซึ่งก็เช่นนะ
ครับ
คนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่เขาไม่ต้องการแคลอรี่จากน้ำตาลโดยแท้เนี่ย
ฮะ
เขาก็เอาตัวนี้มา เพราะว่ามันมีแคลอรี่ที่ต่ำเป็นต้น
แต่มันหวาน
หวานรสชาติทำนองเดียวกัน
คล้ายๆน้ำตาลเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อ๋อครับครับครับแล้วมันไปมีความเสี่ยงให้เกิดโรคหัวใจได้ยังไงอะคุณหมอ
ก็คืออันนี้เป็นงานวิจัยอันใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ย โอ้โห ที่เอามาพูดนี่ ใหม่มากเลย
ครับ
ก็คืองานวิจัยเนี่ย คนที่เขาทำเนี่ยเขามาจากคลีฟแลนด์คลินิกนะ แล้วก็ชื่อคุณมาโก้เนี่ย เขาศึกษาตั้งแต่ปีที่แล้วละเรื่องของ
อืม
erythritol ซึ่งก็เป็นสารเพิ่มความหวานชนิดหนึ่ง อันนี้ใช้บ่อยใช้เยอะที่อเมริกา แล้วมาปีเนี้ยเขาก็มาศึกษาเรื่องของไซลิทอลซึ่งใช้น้อย
ครับ
ที่อเมริกา แต่เราก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน erythritol นี่เขาก็เอาไปใช้ ในคนที่ทำอาหารที่เรียกว่า keto diet พวกนี้เขาก็
อืม
เนื่องจากว่า keto diet เขาต้องการกิน low carbohydrate ใช่ไหมน้ำตาลก็เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งเขาบอกเอาถ้าต้องการความหวานก็เอาพวกนี้แหละ
ครับครับ
ก็จะเจอ erythritol เป็นต้น
อืม
ซึ่งทั้งสองงานวิจัยเนี่ยเขาก็ศึกษาแล้วเขาได้ข้อมูลดังต่อไปนี้นะ ว่า เมื่อไปศึกษาในหลอดทดลองเนี่ยหรือในสัตว์ทดลองก็พบว่ามันเพิ่มความสามารถในการที่ เกล็ดเลือดจะมาจับตัวเป็นก้อน ถ้ามันมาจับตัวเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะสามารถไปอุดตันหลอดเลือดของหัวใจหลอดเลือดสมองได้
อ้าว
ก็เลยนำไปสู่ที่บอกว่าเป็นสโตรกไง สโตรกก็คือการอุดหลอดเลือดสมอง แล้วก็ถ้าอุดหลอดเลือดหัวใจเราก็เรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายอย่างนี้
อ๋อ
ต้นนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เขาพบใน การวิจัยของเขา
ครับ
แล้วเขาก็ไปศึกษาในมนุษย์ด้วยนะ โดยการศึกษาในคนอเมริกันคนยุโรปเนี่ยก็ สามพัน กว่าคนอ่ะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ได้ข้อมูลมาว่าคนที่มีระดับของไซลิทอล ซึ่งเขาวิจัยใหม่ล่าสุดเนี่ยนะ ถ้า เป็นบุคคลที่มีระดับสูง ในเขาแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่มไงกลุ่มที่ระดับสูงเมื่อเทียบกับคนที่ระดับต่ำ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่างนะ พบว่าคนที่มีระดับสูงเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคที่เราพูดเมื่อกี้
อืม
ได้แก่พวกของสโตรกกล้ามเนื้อหัวใจตาย พวกเนี้ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเจ็ด เท่า
หนึ่งจุดห้าเจ็ด
อันนี้เป็นงานวิจัย
ครับ
แต่แต่ต้องฟังให้ดีนะ การที่เขาวิจัยแบบนี้เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ยืนยันว่ามันเป็นต้นเหตุจริงนะ
อ๋อใช้คำว่าความสัมพันธ์อ๋อ
มีความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดในทันทีว่ามันเป็นต้นเหตุอย่างแท้จริง
ครับครับครับ ว่ามันใช่
ใช่
อืม
งานวิจัยพวกนี้มันเป็นงานวิจัยเบื้องต้นเพื่อทำให้เรา
ศึกษาความสัมพันธ์อืม
ความที่เรียกว่า aware ก็คืออ่ะแล้วเราไปวิจัยกันต่อสิ ไปทำนู่นทำนี่สิอย่างเงี้ยนะ
ฮะฮะ
แต่ก็ให้เรารับรู้ว่ามันมีแนวโน้มที่อาจจะเป็นเช่นนี้ได้นะ
อ่าครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่านี้เนี่ยมันก็มีลักษณะที่เหมือนกับว่าเวลาวิจัยใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออคุณมีข้อด้อยอะไรบ้างในงานวิจัยคุณที่อาจจะทำให้ผลลัพธ์มันออกมาผิดก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มคนที่เขาวิจัยเนี่ยก็เป็นคนอายุประมาณสักอายุเฉลี่ยหกสิบห้าปีก็ค่อนไปทางสูงอายุใช่ไหม
โอ้โหสูงอายุฮะ
แล้วคนกลุ่มนี้ก็ยังเป็นเบาหวานมีความดันสูบบุหรี่ด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัจจัยเสี่ยง
อ่า ใช่
ของไอ้โรคเมื่อกี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงพูดว่างานวิจัยเนี้ยเป็นงานวิจัยที่บอกความสัมพันธ์นะเพื่อให้เราไปศึกษาต่อให้ละเอียดนะครับแล้วก็ตอนนี้คนที่ฟังอยู่เนี่ยก็จะได้ไม่ตกอกตกใจว่าต่อไปนี้ห้ามใช้เลยเหรออะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะครับซึ่งไซริทอลเนี่ยมันก็ผสมอยู่ในยาอมนะ
อืม ครับ
ยาสีฟันที่มีความหวานเพราะว่ายาสีฟันที่หวานเราไม่ต้องการน้ำตาลอยู่แล้วเราไม่ต้องการฟันผุเพราะฉะนั้นเขาก็เลยโฆษณากันว่าไอสารพวกนี้มันดีนะ
อืม
มันหวานมันมันมีรสชาติดีทำให้เราอยากแปรงฟันไงแล้วก็แต่มันไม่ทำให้ฟันผุนะนั่นประโยชน์ของมันก็มีอยู่ประมาณพวกนี้แหละ
อืมครับทีนี้ไอ้ความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยอาจารย์มันเป็นความสัมพันธ์โดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาวัดได้ในงานวิจัย
งานวิจัยนะอืม
ทั้งวัด ว่าเกล็ดเลือดมันมาจับกันนะจริงแล้วก็วัดได้ว่าในสัตว์ทดลองมันก็เกิดลักษณะของคลอตคลอตก็คือการจับตัวเป็นก้อนเนี่ยจริง
ครับ ครับ
แล้วก็สัมพันธ์ว่ามันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจริง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เท่า
มันจะมีปัจจัยอะไรเสริมไหมฮะอย่างเช่นว่าใช้ปริมาณมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์
อ่าอันนี้แหละเรื่องสำคัญเลย เขาบอกว่าที่พูดมานี่ก็ไม่ได้แปลว่าให้เลิกหยุดไปเลยในทันทีทันใดนะ
ครับครับ
แต่ให้รู้ว่างานวิจัยเขาเปรียบเทียบระหว่างคนที่มีระดับของเจ้าสารพับความหวานเนี่ย เยอะเทียบกับคนที่น้อยเพราะฉะนั้น
เยอะ มีเยอะก็มีน้อยอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็เตือนในเชิงว่าเราก็อย่าไปใช้เยอะๆสิยกตัวอย่างเช่นยาอมที่มันมีสารที่ว่านี้อยู่
ครับ ครับ
เราอาจจะอมสักเม็ดสองเม็ดสามเม็ดมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะแต่สมมุตินะโอ้โหอมมาสักยี่สิบเม็ดเลย
อ๋อ อ่าครับ
มันก็เยอะเวอร์นะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์เขาก็จะเตือนเป็นอันดับหนึ่งว่าหนึ่งหนึ่งเอาอันดับหนึ่งเลยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้เลย
อืม
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้เลย
ครับ
สองถ้าใช้ก็อย่าไปใช้จนเยอะจนเกินนะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็ขอให้เข้าใจเบื้องต้นก่อนว่ามันก็ยังไม่ได้ไปปรากฏอยู่ในคำเตือนอย่างเป็นทางการของหน่วยงานที่ดูแลเรื่องอาหารและยาไม่ว่าประเทศใดๆที่บอกเอาให้หยุดใช้เขาก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะมันเป็นงานวิจัยที่ใหม่มากไงที่บอกว่าใหม่จริงๆเลยที่เอามาถามหมอตอนเนี้ย
ครับ อ่า ครับหนึ่งกับสองคือไม่ใช้เลยกับใช้บ้างแต่ว่าไอ้การไอ้การไม่ใช้เลยไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ใช้บ้างใช้ไม่บ้างมันความเหมาะสมมันขึ้นกับตัวบุคคลด้วยหรือเปล่าครับคุณหมอฮะ
ใช่แล้วขึ้นอยู่กับตัวบุคคลก็อย่างที่บอกไง ถ้าเรายิ่งมีปัจจัยเสี่ยงเยอะแล้วเราไปเพิ่มปัจจัยเสี่ยงเข้าไปอีกอันหนึ่งอ่ะ
ครับ
อย่างเช่นเราก็มีความดันเบาหวาน
สูบบุหรี่กินเหล้ามีความดันเบาหวานอ้วนแล้วก็ไม่ออกกำลังกายอ้าวครบเลย
แล้วเราไปเพิ่มบุหรี่เข้าไปเราก็แย่ ถูก ถูก ถูกยิ่งเราเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่ความเสี่ยงก็แอดบวกบวกบวกเข้าไปใช่ไหม
ฮะใช่ใช่
ดังนั้นถ้าเราลดความเสี่ยงใดๆได้เราก็ลดให้หมดเลยเท่าที่เราทำได้
อืมครับโอ้ถ้าถ้าไม่ได้กินอาหารที่มันหวานหวานมันก็ไม่ต้องติดไอ้พวกนี้สิฮะ
เขาก็เตือนแบบนี้แหละผู้วิจัยเขาก็พูดแบบนี้แหละว่าแม้
ใช่ไหมฮะ
เราจะบอกว่าสารเนี้ยเป็นสารความหวาน
ครับ
ที่ใช้ทดแทนในคนที่เขาเป็นเบาหวานเขาก็ไม่ควรกินน้ำตาลแต่เขายังอยากความหวานอยู่เขาก็เตือนแบบนี้แหละถ้าเราตัดเรื่องความต้องการความหวานเราออกไปได้เราก็กลับไปอยู่กลุ่มหนึ่งไงคือไม่ต้องใช้เลยไง
ก็ไม่ควรจะกิน อ่า อ๋อ จบ ก็แค่นั้นเอง
ก็
ก็แค่นั้นเองง่ายๆครับ
ประมาณนั้นแหละ ก็คือกินหวานให้น้อยลงเราก็ไม่ต้องไปไปสารเติมความหวานเนาะ
คือมันไม่ต้องไปหาคำตอบใช่ไหมฮะคุณหมอว่าเอ๊ะแล้วจะกินยังไงให้มันเหมาะสมกับเราเรากินเข้าไปเราต้องเอาออกเท่าไหร่ต้องไปใช้วิธีการบริหารจัดการยังไงไม่ต้องตอบคำถามข้อสองเลยนะถ้าไม่กินเนี่ย
ก็ถูกนะก็ถูกต้องก็ถ้าเราบอกว่าเราไม่ใช้สิ่งที่มีความเสี่ยงเลยเราก็เราก็ไม่มีความเสี่ยงจากสิ่งนั้นนะแต่แต่ถึงแม้จะใช้บ้างก็ไม่ได้พูดว่าถ้าใช้บ้างแล้วจะมีความเสี่ยงอย่างแน่นอนนะก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
ครับ อืม ฮ่าฮ่าฮ่ามีความสัมพันธ์กันทีนี้คุณหมอถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของคนที่เขาอาจจะบอกว่าโอ๊ยผมยังอายุน้อยอยู่เลยเนี่ยผมกินได้สิ ควรไหมฮะ
ก็ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าการเป็นมะเร็งเนี่ยในงานวิจัยเนี้ยก็บอกไปแล้วเขาศึกษาในคนอายุเฉลี่ยเนี่ยหกสิบห้าปี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีข้อมูลหรอกว่าถ้าเขาไปศึกษาในคนอายุสามสิบปีข้อมูลจะเป็นเช่นนี้หรือไม่
อ่ายังไม่มีผลนะแต่ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่แต่มันก็มันก็ควรจะไม่ควรเสี่ยงไหมฮะคุณหมอฮะ
ค่อยว่ากันใช่ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลไงก็ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะมันก็จำเป็นสำหรับเรานะถ้าไม่กินก็จืดสนิทมันก็แย่เลยก็สมมุติว่าเขาคิดแบบนั้นถ้ามีความหวานบ้างมันก็จะได้กินอาหารได้ครบถ้วนตามที่ควรจะเป็นก็
ครับ อืม ก็เอาแล้วแต่
ก็ไม่เป็นไรไงแต่ว่าก็อย่าให้มันเยอะ เยอะจนมากอย่างที่ยกตัวอย่างไปอะนะอยากจะอมอมอะไรก็ตั้งยี่สิบเม็ดละอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ อืมมันไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากว่าความชอบอย่างเดียวเท่านั้นเองที่จะอมขนาดนั้นเนี่ยคุณหมอ
ได้ ก็คืออันนี้เขาเตือนว่าอย่าให้มันเยอะนักแต่นี่ความหวานที่เอาไปผสมในยาสีฟันเนี่ยเขาบอกอุ้ยอย่างนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะบางคนบอกอุ้ยถ้าผมแปรงตั้งสี่ครั้งต่อวันมันเยอะไปไหมอ่ะ
อย่าให้มันเจอ ครับ อ๋อ
อันนี้ก็เขาบอกไม่เป็นไรเพราะคุณไม่ได้กลืนมันลงไปนี่
ใช่ใช่แล้วสารที่ว่านี้มัน
แค่แปรงให้มันหวานแล้วคุณก็บ้วนออกมันก็ไม่ได้เข้าไปในร่างกายคุณหรือถ้ามันจะดูดซึมบ้างมันก็นิดเดียวเองก็ก็ไม่เป็นไรไง
ครับ อ๋อครับคุณหมอถ้าสารความหวานทดแทนความหวานนี่จริงๆมันก็อยู่ในอุตสาหกรรมด้วยไหมฮะ
แน่นอนเลยมันอยู่ในอาหารแทบทุกชนิดไปเปิดดูอะ
ครับ
ที่เป็น processed food เนี่ยเขาจะเติมลงไปเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่แอสปาร์เตมนะ
อืม
erythritol
โอ้โห
ไซลิทอลซึ่งบางทีเราไม่ได้อ่านแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสารเหล่านี้คือสารที่เรียกว่าสารเพิ่มความหวาน
อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเราเอาไอ้นี่ปุ๊บความหวานเท่านี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องอ่านซึ่งอ่านแล้วมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะคุณหมอฮะ
เขาต้องอ่านออกมันเป็นภาษาอังกฤษอะมันเป็นภาษาอังกฤษติดอยู่ว่าเขาไม่ได้
เพราะตัวมันเล็กอะไม่ใช่อะไร ต้องไปนั่งท่องไอ้สารนี่คืออะไร
บังคับให้พูดเป็นภาษาไทยเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีความรู้ตามสมควรไปอ่านดูว่าปริมาณเท่าไหร่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่เขาก็ไม่มี limit ว่าปริมาณเท่าไหร่แล้ว ถึงจุดนี้เราจะเป็นโรคอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วก็ถ้าจะพูดให้ละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ยในเรื่องความสิ่งที่มันกระตุ้นการเป็นมะเร็งได้เนี่ยเขามีรายการอยู่อันหนึ่งนะที่องค์การอนามัยโลกเขา
ครับ อืม
จัดการให้มีรายการนี้ขึ้นนะจากหน่วยงานที่เรียกว่า ไอ เอ อาร์ ซี
ครับ
ซึ่งจะมีรายการสิ่งต่างๆอยู่ตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก รายการ
โอ้โห
ในนั้นเนี่ยเวลาพูดเรื่องแอสปาร์เตมเนี่ยซึ่งปีที่แล้วองค์การอนามัยโลกก็มาสรุปว่าแอสปาร์เตมอยู่ในระดับ สอง บี
สองบี
สองบี อ่าเขามี หนึ่ง สอง เอ สอง บี แล้วก็สาม
ครับ
ถ้าสามนี่คือไม่มีผลใดๆเลยสบายได้เช่นนะสามคืออะไรนะกาแฟอย่างเงี้ย
อืม ฮะ กาแฟ
ไม่ต้องไปกล่าวโทษว่ากินกาแฟแล้วเป็นมะเร็งเขาใส่กาแฟไว้ด้วยนะว่าอยู่ระดับสามนะ
อ๋อ
ระดับหนึ่งเนี่ยนะระดับหนึ่งนะเช่นนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยาละเช่นเราติดพยาธิใบไม้ในตับเราเป็นโรคตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี ติดเชื้อ เอช ไพโลไรในกระเพาะอาหารดื่มเหล้าจนกระทั่งตับแข็งแล้วกลายเป็นมะเร็งได้ในที่สุดเผาถ่านหินในบ้านหรือว่าแก๊สที่มันออกมาจากเครื่องยนต์ดีเซลอะควันไอ
ครับ ครับ
พวกเนี้ยระดับหนึ่งหมดเลย
เออ
คือไม่ต้องเถียงมันเป็นมะเร็งแน่นอนนะ
อืม
ถ้าถ้าไปสูดไปโดนไปอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้เรียกว่าระดับหนึ่งแล้วถ้าระดับ สอง เอ เนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะ
อาจจะ
ถ้า สอง บี ก็เป็นไปได้อ่าตีระดับเป็นไปได้ก็คือเรียกว่ามันไปได้ทั้งขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ยนะ
เป็นไปได้โอ้โห ฮะ
ก็ก็เรียกว่ามันยังไม่ถึง สอง เอ แล้วมันก็ยังไม่ถึงหนึ่งเจ้าแอสปาร์เตมเนี่ยเขาบอกอยู่
ครับ
สอง บี
สองบีอ๋อ
นะเป็นต้น ในขณะที่ไซลิทอลกับอิริทริทอลที่เราพูดอยู่ว่าเป็นงานวิจัยใหม่เนี่ยยังไม่ปรากฏในรายการยา หนึ่งพัน กว่ารายการรายการของสารพันกว่ารายการนี้ยังไม่ปรากฏเลยแต่ว่าเขายังไม่ได้ไปศึกษาแล้วก็หมายถึงว่ายังไม่ได้ลงมติกันว่ามันอยู่ตรงไหนมันเป็นสอง
อืม อืม
เอ สอง บี แล้วอยู่ยังไม่ได้ลงมติเลยเพราะมันใหม่มากเป็นงานวิจัยที่ใหม่มาก
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเอาไว้มีความคืบหน้ายังไงก็รบกวนคุณหมอหน่อยฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับหมอครับขอบพระคุณนะครับ
เลย ได้ครับยินดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลนะครับประธานทำงานประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลนะครับ ก็เอาเป็นว่า พอประมาณก็แล้วกัน <laughs> บทสรุปคือพอประมาณอย่าให้มากเกินไปไม่งั้นมันมีความเสี่ยงได้นะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะคิดดอกเบี้ยช่วงเก้าเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีเนี่ยนะครับคำถามคือสินเชื่อนี้ หรือว่าสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินเนี่ยนะครับธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือสิบล้านบาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการ